โอ้ย
แล้วเจ้ามันโมพูดไง
มันไม่ฟอเลย <laughs> มัน
เออแล้วที่มัน
มัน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 หมามันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมมันคาบมาอย่างนี้เลย
มากินมันมากิน อ๋อ
ดีนะที่ไม่โดนมือหนูอะ
อ๋อ
มันน่าจะกัดมือด้วย
แล้วแล้วมันเอาเรื่องจริงเลยมันเกิดจากหนูมัวมัวห่วงพูดหรือเปล่า
ทั้งสองแย่
ทั้งสองอย่าง
เนี่ยเฮ้ย
อะไรอ่ะ
ยาซื้อเลย
อ๋อกางเกงในเหรอ
ของจริง
ก็ใช่
อ่ะไม่ใช่กางเกงในอ่ะ
ถึงไม่ใช่กางเกงในก็ไม่ต้องเอาไปดมถ้าโส
หอมดีนะ
อืม ถุงอะไรถุงเท้า
อ้าว
อืม
ตอนแรกนี่มันกางเกงในของพ่อ
แค่นี้รู้ถุงเท้า กางเกง พอเองบอกว่าสบายแม่มันเอาไปใส่เด้อสบายที่พี่อาร์ตให้ไปอ่ะ
เอ้ยทำไมหนูถอดกระเป๋าวะโคตรโง่
โอ้ ดูได้พี่แทง สะเทือนโอ้ยไขมันไขมันปิ้นเลยอ่ะไม่ไหว เนี่ย รู้ว่า ต่อให้ใช้ความเร็วขนาดไหนอ่ะ ก็ผ่านตรงนี้ไปไม่ได้ เพราะต้องหยอด
ทำไมรถจะมอ ทำไมรถมอเตอร์ไซค์มันนั้นได้
เอามันก็ซิกแซกไงรถมันเล็กเท่าละ
แล้ววันนี้รถมันใหญ่แล้วแล้วแล้วตรงเนี้ยมันกว้าง
อ่าเราจะซิกแซกไงนะลงคลองฮะ
เนี่ยตรงตรงตรงเนี้ยมันมัน
มันมันมัน
แล้วหนูหนูนอนห้องครูชมพูหรือนอนห้องหนู
คุยชมพู
มารวมนอนรวมกับห้องนี้หมดเลย
อย่าเลีย
อ่ะ
แต่ครูเจก็พาครูฝนไปตอนไหนอะ
อืมตอนกลางวันเลย
ขับ
ไปตั้งแต่กลางวันแล้ว
ใช่
ขับขับไปไหนกันนะ
ฝนขับรถไม่ได้ไอ้นั้นกล้ามเนื้ออักเสบเลยพาไปโรงพยาบาลอีก
แล้วหนูอ่ะมีกัน
อ๋อ
บอกไปนวดอะไรมาก็ไม่รู้ไปนวดมาทีนี้มันอักเสบ
บ้านหรือเปล่า นะ
นั่น
มีกันบ้านเปล่าวะนะ
แล้วไอ้เกลร้องไม่หยุดเลย
ไอ้จิ๋วอะ
เกล
มีกันบ้านหรือเปล่าวันเนี้ย
มีการบ้านไหม
เฮ้ย
มีเขาออกไป
อ๋อมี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 
ออกไปทำสิ่งนั้น
ทำเลย เอาไปแล้วไม่ได้ทำหรอก เดี๋ยวระหว่างพ่อไปเทศบาลนะหนูก็ทำเลย
ถามพ่อก่อนเขาก็อย่างนั้นก็หมอทุกสิ่งก็จะถูกกับเขา
เราจะไปหมอไหนแล้วหมอนี่ก็ไม่ได้
ก็ไม่ได้สักหมอด้วย
หมอนูนก็ไม่ได้หมอน
หมอก็มีหมอภูมิ
มีหมอนกกันเนี่ยเขาก็จะฉีดกับหมอนกอะ
หมอภูมิ
บอกใช่
ไม่งั้นก็
หมอนกมาฉีดวันนี้หายไปแล้วเขาบอกว่า
ไม่งั้นก็ไออรวรรณ
ชาววันคมเออคนคนละเพลงคนละเพลง
อรวรรณไม่ได้ชาละวัน ในดูกันบ้าน
ไปไหนก็นะจะได้ดี
โอ้ลูกทำไมสมุดเปียกเงี้ยล่ะลูก
เดี๋ยวให้อาร์ตมาวันได้หนูไม่ต้องห่วงว่าไอ้อาร์ตมัน
นะ เปียกเหรอ อ๋อมันโดนน้ำ
มันเฉยๆมันไม่ได้สอน
ไม่ไม่เปียกไงเนี่ย
น้ำ
เออ
โอ้ยเปียกกระเป๋าเปียก
เปียกก็สิ
น้ำมาน้ำอ่ะ
น้ำหกสินะ ไม่เหลือ
อืมอืม
ไม่เป็นไรหรอกไม่ใช่แห้ง
อืมไม่เป็นไรหรอก
นิดหน่อยเองนิดหน่อย
เปียกสมุด
ตามสูตรตามสูตร
เบิกฟ้าอีกแล้ว
เนี่ย
ขนาดไม่ได้กินในโกโก้นะ
ใช่ไหม
เฟอะฟ้าไง
ยังเปียก เมื่อ
เอามา
ไหนก่อนแม่เช็ด
ตะบัดเขาบอกบ้านนี้
ออกัสเลขที่สิบหก
บ้านนี้ยังไม่ได้ติดหน้าต่างเลย ยังที่เดียวเขา
แล้วเขาเรียกที่เร็วไหนจะห้อง
นั่นแหละเขา
ไหนดู ออาอะไรเนี่ย
แล้วก็
บ้านหนูระดา
ออาอาบออาวาลออาลา
เขายังไม่ติดให้บอกยัง
ต้นไม้ สระไอ
โอ้โหแถบผมว่า
ออกัสอ๋อสาสีสะสิ
พรุ่งนี้ข้างหน้าก็ทาเสร็จ
ออกัส
อืม
ที่ออกัสวาดรูปออกัสเขียนชื่อนามสกุลอะออกัสคำว่าหมื่นเก้าออกัสเขียนกอไก่เราลิงไม่โทรสระอาก็ออกัสลืม <laughs> โอเค บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บฝากช่อง
ไปหา
YouTube น้องออกัสครอบครัวตัวกลมด้วยครับช่วยกดไลค์กดแชร์
ถ่ายถ่าย ถ่ายถ่ายตอนไหนวะ
กด subscribe และกดติดตาม
ไม่ใช่บอกว่า
เฮ้ย
สั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้เตือนให้ดูคลิปต่อๆไปนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายกัน
มันมัน
บ๊ายบายครับ
อัดยูทูบตอนไหนวะ
ตอนนี้แหละ